สวัสดีครับ ก็วันนี้กลับมาถ่าย หมูน้อยนะครับ ก็ตอนนี้ก็หกสิบวันแล้วนะครับสองเดือนแล้วนะครับ ไม่รู้มันโตหรือไม่โตนะครับ <laughs> เลี้ยงเองมันก็ ก็ดูไม่โตนะครับ <laughs> แต่แม่ก็บอกว่าโตอยู่นะครับ <laughs> อ๋อเพื่อนก็เพื่อนๆก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ว่ามันโตหรือไม่โตนะครับ หกสิบวันแล้วนะครับ เนี่ยครับมันก็ดูเต็มคอกนะครับ ตอนแรกก็ ดูคอกคอกกว้างๆนะครับ ตอนนี้คอกก็จะดูแคบๆนะครับ เดี๋ยวก็อาจจะต้องทำขยายคอกนะครับ ไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับ ช่วงนี้มันฝนตกนะครับ ฝนตกแล้วก็ท้องฟ้ามันจะมืดมากเลยครับ นี่ นี่จะแปดโมงแล้วนะครับ ก็ยังดูครึ้มๆอยู่เลยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับ ก็เอาหัวหญ้าให้กินอยู่ครับ ให้อาหารไปแล้วครับ ให้หัวอาหารไปแล้ว ต้องมาถ่ายข้างนอกครับ เดี๋ยวนี้ก็เข้าไปเล่นด้วยไม่ได้นะครับ เพราะตัวมันใหญ่มันเล่นเจ็บนะครับ แรงมันเยอะแล้วนะครับ มันเหยียบอะไรนี่เจ็บนะครับ ครับก็ ตัวประมาณนี้แหละครับ ไม่รู้ว่ากี่โลแล้วนะครับ ไม่ได้จับชั่งครับ มันก็โตขึ้นหน่อยครับ สองเดือนแล้ว มันไม่ได้แบบเป็นหมูโครงสร้างมากนะครับ เป็นหมูแบบว่าธรรมดาธรรมดาครับ ก็เลี้ยงต่อไปนะครับ <laughs> ยังต้องเลี้ยงต่อไปนะครับ เนี่ยมันจะมืดๆหน่อยนะครับ แสงมันไม่มีนะครับ ตอนเช้านี่เดี๋ยวนี้ มันจะครึ้มทุกวันเลยนะครับ ท้องฟ้าเพราะว่าฝนตกนะครับ ฝนตก ฝนตกมาสามสี่วันแล้วนะครับ แล้วก็ พอตกเสร็จก็ฟ้าครึ้มๆนะครับ นะครับ ก็ตัวเท่านี้นะครับ เราต้องเดี๋ยวอาจจะต้องขยายแล้วก็จับแยกเป็นเป็นตัวตัวไปนะครับ ให้มันอยู่เป็นแบบตัวใครตัวมันไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว มันจะไม่พอกินนะครับ ข้าว จะแย่งกันนะครับ แต่ว่าฝนมันตกนะครับทำอะไรยากมากเลยครับ ฝนตก มันก็เลอะเฉอะแฉะครับ ตัดไม้ตัดอะไรก็ลำบากครับ ก็รอ รอฝนหยุดดีๆก่อนนะครับ เอ๊ะใครมาสองเดือนนะมันตัวใหญ่ตัวเล็กกว่านี้อะอะ อะ ครับ เอาหัวหญ้าหัวอะไรมาให้กินบ้างครับ อืม ตัวนี้มาให้เกา อืม ตัวนี้ก็ตัวใหญ่นะครับนี่ ตัวขาว เลี้ยงไปเรื่อยๆครับ เลี้ยงไปเรื่อยๆก่อน <laughs> ต้องขยายคอกอะไรคอกไปครับ เพราะว่าแม่มันไม่ใช่พันธุ์ดีมากครับ แม่มันเป็นแบบหมูบ้านธรรมดาครับ มันก็เลยอาจจะดูเล็กๆหน่อยนะครับ ก็ไม่เคยเลี้ยงครับว่าสองเดือนเขาตัวแค่ไหนครับ ไอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวผู้ อืม ตัวผู้ครับ ไอ้อ้วนครับตัวนี้ ตัวผู้ไม่ได้ตอนนะครับตัวนี้ ก็ตอนแรกว่าจะเอาไว้ทำพ่อพันธุ์ไม่รู้จะได้ทำหรือเปล่าครับ ฝนตกนะครับช่วงนี้ มืดๆครึมๆนะครับ เช้ามาก็ยังครึมอยู่นะไม่มีแสงไม่มีแดดเลยนะครับ ไอ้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  ใครอะมันตัวมันไม่โตเลย อะตัวมันไม่ค่อยโตเลย มันกินเก่งแต่มันไม่ค่อยโต อย่างว่ามันเยอะนะครับ คองสิบกว่าตัวนะครับ ก็อาจจะเฉลี่ยแล้วมันก็จะกินน้อยครับ แต่ว่า ก็พอเลี้ยงให้อิ่มไปนะครับ <laughs> เอาให้มันรอดไปก่อนนะครับ เลี้ยงให้มันรอดใช่ครับ ไม่ได้เลี้ยงขุนนะครับ <laughs> เลี้ยงแบบเอาตัวให้รอดนะครับ <laughs> ก็ตอนแรก ออกมาเป็นตัวขาวๆหมดนะครับ แล้วตอนนี้ก็โตมาก็จะมีมีลายดำๆครับ ลายมาจากแม่มันนะครับ แม่มันเป็นหมูดำนะครับ แต่ว่าดูแล้วทนอยู่นะครับ ดูแล้วแบบว่ามันจะทนโรคทนอะไรอยู่ครับ เพราะว่า ไม่มีตัวไหนเป็นไรเลยครับ เลี้ยงมานี่ เลี้ยงคอกดินอย่างเงี้ยครับ เลี้ยงเป็นคอกดินไปนะครับ ก็ ก็อยู่ทุกตัวนะครับ อยู่ครบทุกตัวนะครับ ไม่มีเป็นโรคด้วยนะครับ ก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากมายครับ ก็เลี้ยงไปบ้านๆนะครับ ก็ อยู่รอดทุกตัวครับ ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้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  ไอ้ไอ้ตัวนี้ก็ตัวตัวเล็กหน่อย มันจะมีออกมาครับตัวเล็กบ้างนะครับ เขาเรียกว่าหมูรอดนะครับ หมูรอดตัวเล็กนะ <laughs> มันจะมันจะเล็กกว่าเพื่อนนะครับ มันจะมีคอกนึงครับ สองตัวสามตัวนะครับ แต่มันก็ ไล่ๆกันนะครับ แต่ว่าจะดูเล็กกว่าเพื่อนนะครับ ตัวนี้ตัวผู้นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้นะ แล้วมีตัวนั้นตัวใหญ่สุดนะครับ ตัวข้างหลัง ตัวใหญ่สุด ก็จะมีลายดำๆบ้างครับ เอ๊ะ จับขยายนะครับ ขยายคอกไปนะ ตัวนี้ตัวเมียครับ ตัวนี้ ตัวเมียตัวใหญ่สุดครับ ตัวนี้ น่าจะได้เป็นแม่พันธุ์ดีครับ แล้วเก็บไว้หมดครับ ตัวเมีย แม่อยากได้ครับ <laughs> ผมไม่เคย ได้หมูตัวเมียเยอะนะครับ <laughs> อยากได้ครับ หมูตัวเมีย <laughs> มัน ขยายพันธุ์ได้ครับ อย่างว่า ก็เอาหัวหญ้าหัวอะไรไม่กินเล่นไปครับ มันไม่ได้กินหรอกครับ หัวหญ้าเนี่ย มันก็กัดกัดเล่นเหมือนกันนะ แต่ก็อาจจะเป็นยาช่วยได้นะครับ เพราะว่า ไอ้หญ้าตัวนี้มันมีหัวนะ มีรากขาวๆนะครับ ก็อาจจะเป็นยาช่วยนะครับ ไม่ให้มันเป็นโรคมากนะครับ ก็ไม่มีตัวไหนเป็นโรคเลยนะครับ เลี้ยงมาก็ วัคซีนอะไรก็ไม่ได้ฉีดนะครับ ยาถ่ายพยาธิก็ยังไม่ได้กินนะครับ กะว่าจะให้กินยาถ่ายพยาธิตอนเอาไปแยกคอกก่อนนะครับ แยกเป็นตัวๆไปแล้วค่อยให้กินนะครับ เพราะยาถ่ายพยาธิมันจะเลอะนะครับ เดี๋ยวมันจะท้องเสียได้นะครับ จะถ่ายนะครับ เดี๋ยวมันจะเลอะครับ เพราะมันอยู่กันหลายตัวครับ ก็เลยเอาแยกแยกเป็นตัวๆไปก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวค่อยค่อยเอาไปถ่ายพยาธินะครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรครับ ก็ ก็ตอนมันเกิดมาก็ฉีดธาตุเหล็กไปเข็มเดียวครับ แล้วก็ฉีดเองด้วยครับ เข้าไม่เข้าก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ทำเอาเองครับ <laughs> ดู YouTube แล้วก็ทำเอาครับ ซื้อซื้อธาตุเหล็กมาครับนะครับ กล้องมันจะไม่ค่อยนี่ เพราะว่าแสงมันน้อยครับ มืดมากเลยครับ เห็นแต่ว่ามันมันมันมืดมากเลยครับ ก็ฉีดธาตุเหล็กไปเข็มหนึ่งครับ แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ฉีดเข้าหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับ ฉีดเอาเองนะครับ ดีไม่ตายนะ <laughs> ก็อยู่อยู่ครบอยู่ครับ ก็ วันนี้ก็ มาถ่ายให้ดูนะครับหกสิบวันแล้วนะครับ ก็ตัวเท่านี้ครับก็ จากวันแรกมานะครับก็ลงลงไว้เรื่อยๆลงไว้ดูเรื่อยๆครับก็ ใครยังไม่เคยดูไปย้อนดูได้นะครับที่ที่เกิดมาวันแรกวันอะไรนี้ครับตัวเล็กๆนะครับตอนอยู่มันอยู่กับแม่ครับ ก็วันนี้ก็ แค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามเลยนะครับ แค่นี้ครับสวัสดีครับ